เมื่อคนอินดี้กับคนรักสนุกมาเจอกันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนปีเถาะกับปีมะเมียมาเจอกันคู่รักคู่นี้นะครับปีเถาะถือว่าเป็นพลังงานธาตุไม้เนาะแสดงตัวตนครับกระต่ายเป็นไงอบอุ่นมีเสน่ห์ช่างคิดชอบอะไรกระจุกกระจิกเป็นคนนักคิดนักวางแผนเก่งนะครับอีกอันนึงก็คือคนปีมะเมียเนาะปีมะเมียเป็นไงครับกระฉับกระเฉงว่องไวรักอิสระทำอะไรก็แบบรวดเร็วมีอะไรก็พูดกันตรงๆกระฉับกระเฉงชอบอะไรที่แบบตรงๆมีแบบแผนเนาะเพราะฉะนั้นอีกคนนึงก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อนนะปีน้อยใจเก่งด้วยนะครับอีกคนนึงก็คือปีมะเมียเป็นม้ารักอิสระว่องไวนะครับคนนึงช้าอีกคนนึงเร็วแต่จังหวะชีวิตของคนเนี่ยถ้าหากมาเจอกันเนี่ยก็คือของเรื่องของโอกาสเนาะถ้าหากอยู่ด้วยกันได้มักจะเป็นเรื่องของอะไรครับความคิดที่สมดุลการวางแผนหรือทัศนคติคล้ายๆกันมันจะทำให้ทั้งสองคนนี้อยู่ด้วยกันได้ง่ายนั่นเองนะครับและสำหรับคู่นี้อาจารย์แนะนำให้เสริมด้วยกำไลน้ำเต้าดูดโอกาสดูดเงินทองดูดจังหวะชีวิตที่ดีและถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ